เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลา 4:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ผ่านระบบ Zoom พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญต่างพร้อมใจกันสวมใส่ชุดสีขาวๆมาร่วมพิธีกรรมงานบุญ ซึ่งได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมด้วยใจที่ผ่องใสปลื้มปิติในบุญ พร้อมกับประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา สำหรับพิธีบูชาข้าวพระในครั้งนี้ ทางวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้ถ่ายทอดสดออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้สั่งสมบุญร่วมกัน ซึ่งทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันร่วมกิจกรรมงานบุญด้วยความปลื้มปิติ เพราะบุญบูชาข้าวพระมีอานิสงส์ผลบุญจะนับจะประมาณ และ1 เดือนมีเพียงครั้งเดียวที่เราจะได้มากลั่นกายวาจาใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใสด้วยการปฏิบัติธรรมร่วมกัน พร้อมทั้งบูชาด้วยดอกไม้ของหอม อาหารหวานคาวอันประณีต น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า